สวัสดีครับ ผมเฉลิมนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเยี่ยมชมโครงการ บ้านให้เช่านะครับ HR 26 อยู่ตรง สมุทรสาครนะครับอำเภอนาดีนะฮะตัวนี้เป็นโครงการถนนรอบด้าน 3 ด้านนะครับ ดูฝั่งนู้นนะฮะถนนใหญ่นะ และตรงนี้ถนนโอ้โห4เลนครับ ถนนใหญ่มากนะฮะ ตัวนี้ที่ดินที่เราพัฒนาโครงการตัวนี้นะครับ มีพื้นที่ 10 ไร่นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูนะฮะตัวนี้ สัญลักษณ์โครงการของเรานะครับ ก็จะมีมิสเตอร์แฮปปี้ตัวนี้นะครับ จอดอยู่ทุกที่นะฮะมิสเตอร์แฮปปี้นะครับ โครงการนี้นะครับเราวางแผนว่าเราจะทำบ้านเช่าได้ประมาณ 50 หลังนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านขวาเนี่ยเราจะทำ mixed use ครับ จะเป็นโกดังให้เช่าครับโกดังนะฮะ เราจะทำโกดังและคลังสินค้าให้เช่าฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเราจะทำผมเรียก mixed use เนาะเราจะทำอาคารพาณิชย์ให้เช่าฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็แนวนี้ทั้งหมดนะฮะ แนวนี้ทั้งหมดเราก็จะทำเป็นอาคารพาณิชย์เหมือนกัน ซึ่งการพัฒนาโครงการของเรานะฮะ เราพัฒนาโครงการบนที่ดินรกร้างว่างเปล่าของกลุ่มนักลงทุนหรือกลุ่มลูกค้านะครับ ที่มีที่ดินแต่ว่าไม่รู้จะทำอะไรนะฮะเราก็เข้าไปจอยกันนะครับสำหรับใครที่มีเจ้าของเป็นเจ้าของที่ดินนะฮะสามารถติดต่อเราได้นะครับ เราเข้าไปจอยและพัฒนาที่ดินรกร้างว่างเปล่าดังกล่าว เดี๋ยวพามาดูกันนะฮะบ้านเช่า นะครับบ้านเช่าอย่างนี้นะฮะที่เราให้เช่านะ ด้านในนะ ด้านในมี2ห้องนอนนะครับ ด้านในมี2ห้องนอน หนึ่งห้องโถง นะครับหนึ่งห้องโถงแล้วก็ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องน้ำนะฮะ มาดูนะฮะ นี่ฮะนี่หน้าตาบ้านเช่าของเรา ปัจจุบันเราทำไว้ทั้งหมดนะฮะ ทั้งหมด5หลังละนะฮะ เราจะทำทั้งหมดประมาณ50หลังเนี่ยทำไปเรื่อยๆนะฮะนี่คือถนนภายในโครงการนะครับ นี่คือถนนภายในโครงการนะครับ ตัวนี้เป็นตัวทรงโมเดิร์นนะฮะซึ่ง ฝั่งซ้ายเนี่ยเราจะมีโมเดลอีกตัวหนึ่ง นะครับ ฝั่งด้านนี้นะเราจะมีโมเดลอีกตัวหนึ่งเป็น ตัวทรงนอร์ดิกนะฮะทรงจั่วนะฮะก็เริ่มมีความสวยงามเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะฮะ สำหรับ นักลงทุนนะฮะที่อยากจะลงทุนธุรกิจบ้านเช่า แต่ไม่อยากซื้อที่ดิน เพราะว่าที่ดินแพง หรืออาจจะซื้อที่ดิน อยากจะเก็บที่ดินไว้นะครับ แต่ว่ายังไม่มีธุรกิจนะครับ สามารถติดต่อเราได้นะครับ ทางเราก็จะเข้าไปพัฒนาโครงการให้ เพื่อทำให้อย่างน้อยที่ดินท่านได้ใช้ประโยชน์นะครับ และเกิดมูลค่าเพิ่มในอนาคตนะครับ ซึ่งโครงการนี้ เราจอยกับเจ้าของที่ดินนะครับ 20 ปีนะครับ ซึ่งเจ้าของที่ดินระหว่างรอการเติบโตของชุมชนเมืองนะครับ เจ้าของที่ดินก็จะได้ค่าเช่า